สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ คัดพิเศษนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาแนวทางลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษกับแนวทางเลขวิ่ง รวมกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแนวทางเลขวิ่งก็จะมาอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางเลขวิ่งนะคะ มาดูคัดพิเศษกันค่ะว่าได้ตัวไหนเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มีสติในการรับชมทุกครั้งค่ะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ มาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยจ้า แนวทางเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งลาวพัฒนาค่ะ อันนี้งวดของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหกนะคะ ผลที่ออกก็ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด สองหนึ่ง นะคะ แล้วให้เด่นหก เด่นแปด เด่นศูนย์ วิ่งรูดนะคะ ตัวรองก็จะมีหนึ่ง มีสี่ มีห้านะคะ เข้าห้านะคะ เข้าตัวรองค่ะ ตัวรองห้าเนาะ แล้วก็เข้าหนึ่งค่ะ งวดนี้คืองวดที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะเพื่อนๆ เข้ามา สิบเจ็ด งวดติดๆแล้วนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ คนไหนที่ยังไม่ดูคลิปเก่าก็ไปย้อนดูได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า มาชมของวันที่ยี่สิบแปดกันเลยจ้ะ คืองวดที่สิบแปดนะคะ ว่าจะเข้าหรือหลุดเนาะ งวดวันที่ยี่สิบแปดเดือนหก สองห้าหกสี่นะคะ แนวทางเลขวิ่ง เข้ามาแล้วสิบเจ็ดงวด ถ้างวดของวันที่ยี่สิบแปดเข้าก็คืองวดสิบแปดนะคะ มาดูกันค่ะว่าแอดจะให้ตัวไหนเนาะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า เข้ามาสิบเจ็ดงวดติดๆค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ